สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับต่ายอีกครั้งและนี่คือ Rabbitomoon Des มาเลยวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันนะจ๊ะ แต่เป็นของเล่นแบบผู้ใหญ่นั่นก็คือคนนี้เลยค่ะ โมเดลเรซินนะคะ Sosukeyamazaki นะคะ จากผลิตภัณฑ์จากค่าย Proprieter Secret Studio นั่นเองนะคะก็มาในขนาด
ความใหญ่ยาวของน้อง
27 23 22 เซนติเมตรนะคะ ค่อนข้างใหญ่และเสี่ยวมากๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นอย่างไรไปค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่เราได้นะคะ จากการแกะกล่องนะคะไม่ว่าจะเป็นฉากเอยโถส้วมเอย prop เอยรวมไปถึงตัวของน้องเองแล้วก็ส่วนต่างๆในร่างกายของน้องด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะ มาเริ่มกันที่ฉากก่อนเลยเธอ ฉากเนี่ยเขาก็มีมาให้ 2 แบบนะคะแบบที่เป็น locker room นะคะกับแบบที่เป็นห้องน้ำโถส้วมนะตัวฉากก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะทำจากเหล็กเลยนะ เพราะว่ามันมีน้ำหนักมาก แล้วก็มันมีการทำให้มันติด magnet ได้ด้วยนะส่วนน้ำเก้าอี้มานั่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้เธอทำมาได้แข็งแรงมากๆ แล้วก็ตรงขาเนี่ยก็มีแง่งด้วยนิดนึงเนอะไว้ติดกับฉากนะจ๊ะทำให้สามารถที่จะนั่งได้อย่างมั่นคงเลยนะส่วนบนข้างบนเนี่ยจะมีรอยตูสนิดนึงเอาไว้ติดกับแม่เหล็กของใต้ตูสของน้องนะจ๊ะประมาณนั้นอ่ะสำหรับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ โถส้วม สังเกตได้ว่างานดีมากเพราะมีการลงสี 2 แบบนะคะเพราะอะไรคะเป็นโถส้วมที่ใช้งานผ่านการใช้งานแล้วนะข้างบนสะอาดข้างล่างสกปรกนิดนึงนะคะ detail จริงๆแกจะบ้าบอที่สุดไม่อยากจะเชื่อนะคะความเป็นญี่ปุ่นนะน่ารักนี้แล้วก็มีความหนักหนักมากตัวฉันตกใจมากเลยแกพอหยิบมาเนี่ยหนักฉากมากๆเลยนะกลายเป็นมีฉาก2แบบแบบนี้นะจ๊ะ
มาถึง part ที่ทุกคนรอคอยนะคะก็คือ body part นั่นเองนะคะ ตามภาพเลยแม่ แข็งแรงทนทานนะคะ หล่อล่ำสุดๆไปเลยอะตัว body เขานะคะทำจากวัสดุ PU กับเรซินผสมกันนะคะ แล้วก็มีขนาดประมาณ 27 23 22 เซนติเมตรนะคะเธอดูความละเอียดของเขาเธอดูความ แน่นของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วดูความแข็งแรงของเขานะคะ ก็คือแน่นมากๆนะ สีของตัวเนี่ยจะเป็นสีแนวแทนๆนิดนึงนะคะ ตามสไตล์ผู้ชายญี่ปุ่นที่ตากแดดอะไรประมาณนั้นอ่ะอีกส่วนสำคัญก็คือตรงส่วนของแขนได้เห็นไหมมันจะเป็นรูตรงนี้นิดนึงแต่ตรงนี้เอาเขาไว้เป็นเหมือนกับว่าช่องใส่แม่เหล็กอะคือตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กเว้ยแล้วก็ตรงแขนนะมันก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันพอใส่เข้ามาปุ๊บมันก็จะดูสกันนิดนึงอย่างนั้นนะจ๊ะ
คือเขาทำดีอะเธอ ความเป็นแม่เหล็กอะไม่ได้มีแค่ตรงแขนอย่างเดียวนะคะ มันมีตรงที่ตรงตูสด้วยตรงเนี้ยเอาไว้ติดแม่เหล็กเหมือนกันเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเอาไปนั่งเห็นไหมสังเกตไหมตอนนั่งปุ๊บอะน้องก็จะนั่งอยู่ได้ไม่ดุกดิกไม่ล้มอะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะว่าเขามีแม่เหล็กทั้งตรงที่โถส้วมด้วยแล้วก็ตรงตัวใต้ตูสของน้องด้วยนะคะไปตรงมือนะคะเขาก็มีแม่เหล็กเหมือนกันเห็นปะอันนี้มันเป็นมือที่เป็นแม่เหล็กเว้ยเอาไว้ต่อกันสังเกตไหมอันที่มันจะไม่สามารถติดกันได้เพราะมันเป็นคนละขั้วนะคะแต่ว่ามันสามารถเอาไปติดกับส่วนตัวได้แบบนี้ติดให้ดูนะคะ
แล้วอย่างที่บอก Aha.
นี่ติดเลยอ่ะเข้าไปติดสิอ่ะนี่อ่ะเป็นอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะติดแล้วมันจะไม่หลุกหลิกเลย แล้วมันจะคงที่คงวาตรงนั้นไว้เลย
มาไม่ต้อง
เสียเวลาไปส่วนถัดไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือส่วนของหัวนะคะ หัวของผัวจ้า
มากันแบบ 2 แบบ 2 สไตล์ สไตล์ที่ 1 จะเป็นสไตล์คนหล่อ สไตล์คนเท่ สไตล์คน smart ของผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ อีกสไตล์หนึ่งจะเป็นแนวแบบกุ้มกิ่มยุ่มยิ้มนิดนึงเหมือนผู้ชายกำลังเสร็จเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ เป็นหน้าเสร็จอยู่ของน้องเลยนะคะอ่ะไม่ใช่แค่นั้นทรงผมของน้องเขาก็ทำออกมาดีมากนะคะ detail ของเขาเนี่ยทรงผมมันเรียงเส้นมีเส้นที่กระเดิดออกมาด้วยน่ารักมากๆ แล้วก็ detail ดีจริงๆ คุ้มค่าจริงๆเธอ แน่นอนว่าส่วนหัวของเขาก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันเธอเดี๋ยวจะไปติดให้ดูนะคะว่าพอใส่แล้วจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นแม่เหล็กทั้งสองขั้วนะคะขั้วหัวกับขั้วตรงต้นคอนะคะแบบนี้พอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะฮุบ เข้ามาเลย ไม่กระดุกกระดิกกระดกกระเดกอะไรทั้งสิ้นค่อนข้างโอเค แล้วก็มั่นคงนะคะ เป็นแบบเนี้ยทั้งสองแบบทั้งสองหัวเลยนะคะ ก็ค่อนข้างน่ารักแล้วก็หล่อมากๆ และ part สุดท้ายนะคะ part ที่ใครๆหลาย ๆ คนอยากจะรู้จักนั่นก็คือ part เครื่องเพศอุ๊ยเครื่องเพศตก <laughs> ใช่ เรากำลังพูดถึงละ part เครื่องเพศของน้องนะคะ มาด้วยกัน 3 แบบ แต่ฉันไม่สามารถเปิดให้แกดูได้นะคะ เอาเป็นว่ารู้กันไว้แค่คร่าวๆว่ามันมี 3 แบบ แล้วก็ใช้แม่เหล็กในการติดกับตัวน้องเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเดิมนะคะ เอาลืมอีกส่วนหนึ่งไปได้ยังไง นั่นก็คือส่วนของเสื้อผ้านะคะ จะมาบอกว่าน้องเนี่ยเป็น figure ที่แบบโป๊ะๆอย่างเดียวไม่ได้นะ เพราะเขาทำเสื้อผ้ามาให้ด้วยนั่นก็คือเสื้อผ้าโรงเรียนมัธยมของน้องนั่นเองนะคะ ก็เหมือนในการ์ตูนเลยเธอ แล้วเป็นผ้าที่ดีมากๆ ที่สำคัญสามารถที่จะรูดซิปลงมาได้เหมือนของจริงด้วยนะคะ ดีมากๆเลยอะเลิศๆเลยนะ บอกให้ไม่ได้มาแค่เสื้อนะ มีกางเกงมาให้ด้วย แต่เป็นกางเกงขายาว ซึ่งความตกใจของฉันตอนแรกคืออะไรรู้ปะเฮ้ยกางเกงขายาวแบบเนี้ยแล้วดูสภาพน้องกูนั่งแหกขนาดเนี้ยใส่ยังไงก่อนนึกออกปะเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าจะใส่ยังไงแต่ว่าขอให้ดูก่อนว่าเขาทำผ้าออกมาดีคือมันเป็นกางเกงขายาว ผ้าเนื้อดีแล้วก็เหมือนมีความแบบมีเป็นเหมือนแบบตะขาบอะรอบตัวเลย ตั้งแต่ซิปหน้าจนถึงต้นตูดเนี้ยวิธีการของเราเนี่ยมันไม่สามารถใส่ได้ตรงๆอยู่แล้ว เพราะว่าน้องนั่งแหกแบบเมื่อกี้ที่บอกใช่ปะอันเนี้ยวิธีการก็คือเราอะต้องแกะซิปออกมาแบบนี้เว้ยอะแกะออกมาอะแกะออกมา ไม่พอแกะออกมาอย่างนี้ มันแยกออกมาเป็น2ส่วนเธอแบบนี้2ส่วนอีหอยหลอด มีวิธีไหนที่จะชิดได้ก็ต้องกราบเขาเนาะว่าเขาทำได้วิธีการอ่ะคือต้องใส่ทีละข้างไว้จากขาข้างหนึ่งสู่ขาข้างหนึ่งแล้วให้มันมาบรรจบที่บนตรงจูสของน้อง ตรงจุจุของน้อง
ใครที่กลัวว่าจะใส่ยากไม่ต้องกลัวเพราะว่าเป็นผ้ายืดใส่สบายใส่ง่ายมากเธอ
และนี่คือรีวิวโมเดลเรซินตัวแรกในชีวิตของต่ายนะคะ ก็ตัวแรกก็เสียวมากๆเลยแกนะคะตัวแรกเสียวเสมอนะคะสำหรับ Yamazaki Sosuke นะคะจากค่าย Proprietor Studio นะคะได้มาในราคา 309 US ดอลลาร์นะคะ โดยการสั่งซื้อตรงมาจากทางฝั่งจีนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคราวหน้ามาทำเป็นคลิปสอนวิธีการสั่งซื้อดีกว่าไหมเออเดี๋ยวคราวหน้าทำนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า